เฮ้ยเบิดคะแนนเดียวไม่ได้
ทำมาอย่างนี่
ก็มาหาเสียงเลย
โอ้สจก็ไม่ได้เป็นแล้วมาหาเสียงอย่างอีก
เฮ้ยมีอบตอยู่
แล้วอบต
มาหาเสียงอยู่เต็นท์มังกรเนี่ยนะนี่ดิเสีย
เอ้าเสีย
อะไรนี่ โอ้ย ตกแล้วแม่นบ่
เออก็ให้โอกาสกันเนี่ย
มาหาเสียงอีก
อบต
ไปพาไปหาเสียงกับลูกน้อง
มีคนหลายปะ
หลาย
โอ้แสดงว่าไปเลือกตั้งอยู่บ่เมื่อกี้นี่
แมน
เขากาให้
หาคนอื่นไปเลย
ขนาดเจ้าของก็ยังกาผิดยังวะ
ตายเขาไหน
กาเบอร์48
เอาเบอร์ไหน
49ก็เลยว่ามาอาศัยเต้นเฮียนี่แหละคนหลาย
เดี๋ยวพาไป
พาเมียมาเมียใหม่เมียน้อย
ไปอีกแล้ว
เมียน้อยเมียน้อย
เลขา
เลขาได้กันแล้วบ่
ได้กันแล้ว
เอาโอเคเดี๋ยวพาไป
โอเคครับ
เดี๋ยวลองเอาของออฟฟิศก่อนเลย
คนหลายบ่เฮีย
นิดเดียวก็หลายหรอก
โอ้ สวัสดีครับ เรื่องกันเด้ออบตเด้ออบตเด้อครับเบอร์49 49เด้อครับ โอ้ย49เด้อครับโอ้ เอาตุ๊กตาตัวนี้อย่าลืมเลือกนะครับ49ครับ เจ้าได้ยินครับบ่เนี่ย โอ้ผู้จัดการโอ้น่าจะเป็นเจ้าของเต้นป่ะครับ
อันนี้ก็ท่านสส
โอ้ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ
ครับ
49ซื้อกอบโกยนะครับอบตครับโอ้ย
เดี๋ยว คนนี้มาแล้ว เอาหน้าคนนี้มาแล้วเหลือผู้เดียว แค่นี้วันนี้กี่
โอ้ยโอ้ย อันไหวหลายคนแล้วครับก็เลย
หัวเข้าปูไปแล้วมั้ง
เขาพูดน้องสร้างอยู่ไหนครับสร้าง
อยู่ข้างหลังครับใส่ข้าวไป
โอ้ย อย่าลืมด้วยครับเลือกผมด้วยครับผมเพื่อได้นะวายตู้เย็นโอ้
หนุกจะสู้ค่ะ
โอ้นี่แหละของชอบมึง
ขยับไปอีกน้อยนึง
ไหวหม้อแล้วมึง
ขยับอีกไปอีกน้อยนึง
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ49ครับเบอร์49 49แล้วครับ ไหนเนาะ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
49 49แล้วครับ โอ้ย
โทนั่นเด้ โทนั่น
ตัวเดียวละ
ให้ซอยบ้าง
เหนียวบออกเหนียวบออกเหนียวบออก เอาแล้วใกล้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 แล้ว เห็นปะ
ขึ้นไหนเนี่ยขึ้นไหนเนี่ยขึ้นไหนเนี่ย
ยังมันไม่ได้หน่อยเลย โล่ง
ในนี้มีอีกหลายเสียงนะ
โอ้โห อย่าลืมนะครับเบอร์49ครับ จับมือนะครับ
จะต่าง
จะเป็นวินเนาะ
ต่อไป
เฮ้ย เบิด คะแนนเดียวไม่ได้